Thirteen hours till I land, had me up like a light, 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 yeah. Passing dogs and sellies and the Texas and the kites, yeah.
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนายกิตทีเอชอยู่กันในเกม Roblox กันใน map GrandPieceOnline นะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิววิชาหนึ่งดาบนะครับผมทุกคน ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมได้รีวิววิชาสองดาบไปแล้ว สามารถไปดูได้ที่มุมขวาบนเลยครับ จริงๆผมควรถ่ายคลิปนี้ก่อนก่อนที่จะรีวิวสองดาบนะนะครับผมโอเคเอาว่าไม่เป็นไรครับทุกคนครับ วิชาหนึ่งดาบนะครับผมในอนิเมะคนใช้ทั่วไปครับมีกันเต็มนะครับผมทุกคนครับมันเป็นวิชาแบบทั่วไปเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวมาดู stat ของผมก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ผมอัพ Sword Mastery ไปที่ แปดร้อยห้าสิบห้า นะครับทุกคนครับโอเคมา อันนี้ผมจะลองตีธรรมดาก่อนนะครับทุกคนครับ อันนี้เป็นหนึ่งดาบเพียวๆนะ อันนี้เป็นดาบเอ่อมุซาชิหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมผมมีสองอันเป็นซากุระก็มีนะ อ่า อ่านี่ไงมุซาชินะครับผมเป็นดาบขึ้นสนิมนะครับประมาณนี้โอเคมาลองดู ลืมเปิดฮาคิ damage ตีธรรมดาห้าห้านะครับผมทุกคนครับ แบบเคลือบฮาคิดูอันนี้ฮาคิผมตันนะหกสี่แล้วก็เดี๋ยวลองตีแบบธรรมดาดูก่อนนะครับทุกคนครับ ตีแบบขึ้นฟ้านะ อ่า ประมาณนี้โอ้โหตีแป๊บเดียวมันมันก็นอนแล้วนะครับทุกคนครับโอเคเฮ้ยหลุดเลยปะเนี่ยนะครับผมก็เห็นหลายคอมเมนต์ว่าพี่ครับอ่าบางทีลิงก์ Discord เข้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะอัปเดตใหม่ทุกครั้งลองเช็คในแต่ละคลิปดูนะครับผม แล้วก็อยากหลายคนอยากบอกว่าอยากออกคลิปด้วยอย่างนี้ก็ต้อง random ครับผมทุกคนครับต้อง lucky ว่าเอ้ยผมจะมารีวิวอันนี้นะ ผมก็จะเรียกน้องๆใน Discord หรือว่าในเซิร์ฟเนี่ยมาช่วยกันรีวิวนะครับผมทุกคนครับคือมารับ damage นั่นเองโอเคประมาณนี้เนาะต่อไปคือ skill ตัว E ครับผมเป็น skill ที่จะปล่อยคลื่นดาบไปด้านหน้าครับผมซึ่งเป็นคลื่นดาบวงกลมเนาะโอเค ประมาณนี้นี่อันนี้ผมกดค้างนะประมาณนี้ครับทุกคน โอเคปึ้ง ก็ค่อนข้างไกลนะ นี่ตรงนี้ถึงเลยนะครับผมไกลอยู่นะทุกคนแต่คือเขาปล่อยช้าผมจะลองกดตัว E แบบธรรมดาเลยนะ เนี่ยอันนี้ผมกดตัว E นะคือเขาค่อนข้างปล่อยช้านะครับทุกคนครับ แล้วก็ skill นี้การ์ดไม่แตกนะครับผมทุกคนโอเคลองเข้าไปคิดดูดูซิว่า damage มันจะเท่าไหร่ เก้าสิบเอ็ดนะครับผมทุกคนครับโอเคประมาณนี้เนาะต่อไปคือ skill ตัว R นะครับผมกดค้างเพื่อจะเป็นการฟันรัวๆครับทุกคนครับเดี๋ยวลองใช้ดู แบบนี้ อ่าซึ่งระหว่างใช้ก็จะลด stamina ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนครับโอเคใช้ได้แค่นี้แหละใช้ได้แป๊บเดียวนะครับผมใช้ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่โอเคมาเดี๋ยวมาลองดูกัน ไปครับ อันนี้เขาเปิดอ่ากายาเหล็ก โห กายาเหล็กแตกนะทุกคนนะอันนี้คือเมื่อกี้เขาเปิดกายาเหล็กนะครับผมกายาเหล็กแตกนะครับทุกคน skill นี้สามารถบล็อกได้กายาเหล็กได้ครับแต่ว่าถ้าไม่บล็อกก็โดนครับผมโดนเต็มๆเลยนะครับโอเคก็เนี่ยประมาณนี้ ซึ่งเขาก็จะมีจังหวะง้างฟันนิดนึงนะครับทุกคนครับก็ต้องดูดีๆเนาะก่อนที่จะฟันต่อไปคือ skill ตัว Z ครับผมจะเป็นการกดค้างแล้วก็จะเป็นวงเขียวๆแบบนี้ซึ่งถ้ามี player หรือว่า เอ็น พี ซี อยู่ในวงนี้เนี่ยก็จะทำการ damage ทุกคนครับคือโดน damage หมดเลยแล้วก็จะ warp ไปตีอันนี้มีคนเดียวผมก็ warp ไปตีคนเดียวครับอ่ะดู อ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวดู damage กันใหม่ครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับผมถ้ามีร้อยตัวอยู่ในวงเนี่ยก็ warp ไปตีหมดเลยร้อยตัวนะครับทุกคนครับโอเค เดี๋ยวดูใหม่ ซึ่งระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยห้ามมี damage มาโดนตัวเราเด็ดขาดนะครับผมเช่นแบบมีมอนมาเดินมาตีเราเนี่ยเราก็ skill cancel ทันทีนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวดูซิว่าวงกว้างมันเท่าไหร่ ประมาณนี้อ่าเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามัน warp ไปตี damage ไม่ค่อยแรงมากครับทุกคนครับส่วนใหญ่จะเป็น damage การกระจายมากกว่าเออลืมบอกไปตัว R นี่เป็น damage เอ่อหมู่นะครับผม E ด้วยแล้วก็ Z ด้วยนะครับต่อไปคือตัว X นะครับผม damage หมู่เหมือนกันครับจะเป็นการพุ่งดาบไปด้านหน้าครับทุกคนก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็พุ่งไปด้านหน้านะครับทุกคนโอเคดู ชิง damage หนึ่งร้อยแปดสิบกว่ามั้งเมื่อกี้เห็นปะเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะทุกคนโอเคเดี๋ยวดูใหม่ skill นี้ใช้ได้ค่อนข้างไกลซึ่งระหว่างใช้เนี่ยเขาก็จะ ง้างดาบไปด้านหลังก่อนนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยแนะนำให้กด X ค้างจะดีที่สุดเพราะว่าเผื่อเราเล็งด้วยนะครับทุกคนครับ โอเคมาลองดู ชิง ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเค skill ค่อนข้างมีเวลาในการ cooldown นิดนึงนะครับผมสำหรับหนึ่งดาบอันนี้มัน bug มันไม่ขึ้น ต่อไปคือ skill ตัว C นะครับผมจะเป็น skill เรียก มังกร นะครับผมเป็นมังกรไฟนะครับมังกรไฟสีฟ้าเดี๋ยวลองให้อาร์ตบล็อกดู โอเคนะครับทุกคนครับโอเคมา พร้อมนะจะเป็นการง้างดาบไว้ด้านหลังแบบนี้ทุกคนเท่มากครับแล้วก็ปล่อยไว้ด้านหน้า โอเค skill นี้การ์ดแตกนะครับผม damage หนึ่งร้อยเป็น skill ที่การ์ดแตก skill เดียวของเอ่อ วิชาหนึ่งดาบนะครับผมประมาณนี้ซึ่งวิชาหนึ่งดาบเนี่ยอย่างที่บอกไปถ้าใครเรียนวิชาดาบข้อเสียมันก็คือจะเก็บโปะไม่ได้ครับทุกคนครับเก็บโปะไม่ได้นะฟิชแมนก็เก็บโปะไม่ได้นะครับทุกคนอันนี้คือคือว่าเก็บโปะนะมันสำคัญมากแต่ว่าไม่ค่อยสำคัญในการ พี วี พี เท่าไหร่นะครับผมผมก็คงแบบว่าไม่เก็บโปะทั้งเกมหรอกนะเออก็ลงมาฟันกันอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าการเรียนวิชาดาบนะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกในการ พี วี พี ที่ดีเลยนะครับผมอันนี้ผมเล่นมา พี วี พี ไหมก็ไม่ครับผมเอาเท่เฉยครับแบบนักดาบเท่เฉยนะครับผมทุกคน โอเคผมจะลองแบบว่า ตีด้านหลัง แล้วก็ลงมาแล้วก็ตัว R ครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาดูค่าท่าท่าปิดกัน เออ หลายๆคลิปเนี่ยผมรีวิวอาวุธไปแล้วก็มาให้ดูท่าปิดท่าแบบปิดฉากของเขานะท่าฆ่าของเขาอันนี้ต้องขออภัยด้วยโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมโอเคอันนี้คือท่าสังหารนะครับทุกคนกด B ค้างครับ นี่ชิง แบบนี้นะครับทุกคนครับอ่าโอเคนี่คือวิชาหนึ่งดาบนะครับผมที่จะมานำเสนอในคลิปนี้ก็แล้วแต่ทุกคนที่จะใช้จริงๆหนึ่งดาบเนี่ยทุกคนอยู่โลกแรกใช่ไหมมันก็น่าจะใช้ในเลเวลแรกๆแล้วแหละนะครับผมใครๆหลายคนก็เคยน่าจะใช้มาแล้วนะครับ ส่วนสองดาบเนี่ยอันนี้แนะนำไหมคือคุณต้อง combo เป็นๆนะอันนี้ผมแบบจริงๆผมจะไปเรียนสองดาบก็ได้แต่ผมไม่เรียนนะผม combo ไม่เป็นนะครับผมก็เลยเอาหนึ่งดาบเลยแบบเล่นแบบ เอ็กซ์ เท่ๆไปก่อนนะครับผมทุกคนครับโอเคเดี๋ยวผมลอง dragon อีกที dragon ปาต่อประมาณนี้ครับนี่สังเกตว่า dragon เขาจะติด burning ด้วยนะ dragon เขาจะติด burning คือมันเป็นไฟสีฟ้านั่นเองครับแต่ไม่ใช่ไฟสีฟ้าของฟินิกซ์นะเออเป็นไฟแบบเป็นไฟสักอย่างแต่คือเขาติด burning นะครับสำหรับ skill dragon นะครับผมทุกคน ถามว่าแนะนำให้ใช้ไหมก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับผมสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเอาไว้เล่นแบบว่าตีบอส พี วี พี ลงดันอย่างนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับทุกคนเขาเอาแบบเล่นกับเพื่อนขำๆโอเค มันติด burning ประมาณสองรอบได้ครับผม damage สามหก burning นี่คือ damage สามหกนี่คือถือว่าแรงทุกคนนะโอเคลองใหม่ หนึ่งสอง นี่นี่ประมาณนี้นี่อุ้ยหลายรอบนะเออประมาณ สามสี่ รอบได้เลยมั้งนะครับทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจครับโอเคก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปก่อนเดี๋ยวก่อนจบนี่ผมรีวิวดาบปูไปแล้วนะไปดูได้ในคลิปอันนี้ผมจะลอง damage ว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าสำหรับดาบปูกับคาตานะ อู้ดาบปูเหมือนจะแรงกว่านะ โอ้ไม่แน่ใจละนะครับผมทุกคนครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาเนิ่นนานยาวนานนะครับผมตอนนี้ยอด sub เราเนี่ย จะ สองพัน แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะเพราะว่าถ้ามีเอ่อยอด sub เนี่ยครบ สองพัน ผมจะแจกของนะครับผมสำหรับหนึ่งคนแล้วก็ ของที่เอาไว้ พี วี พี กิจกรรมหนึ่งคนแล้วก็ยศต่างๆใน Discord นะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ